โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand ดอท คอม นะครับ ตอนนี้อยู่ส่วนของ yii framework Tip นะครับสำหรับทิปในวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูในเรื่องของการทำ drop down list ลักษณะของแบบลักษณะแบบ inline drop down list นะครับ ไปดูกันว่า inline drop down list เนี้ยมันเป็นลักษณะยังไงนะครับการแสดงผลก็แสดงเหมือนกับ drop down list ทั่วไปนะครับ คือไปดึงข้อมูล ประเภทของภัยพิบัตินะฮะตัวนี้อย่างเช่นประเภทไปไปดึงข้อมูลของประเภทจากตารางประเภทมานะครับ มาแสดงนะครับ โดยเรียงลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ โอเค ก็นะครับ ไปดูโค้ดกันนะครับ ไปดูโค้ดกันนะครับ ตัวนี้จะอยู่ในส่วนของฟอร์มนะครับ เราจะใช้โค้ดนะครับที่มีชื่อว่า drop down list นะครับ แล้วก็ระบุตัวโมเดล อันนี้ปกติเลยนะครับ ระบุปกตินะครับ แล้วก็ใส่ ชื่อ field นะครับที่มีอยู่ในโมเดลนะครับ ใส่ชื่อ field นะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ใส่ลักษณะที่ผมเรียกว่า inline ก็คือตัวนี้นะครับ เราใส่ chtml list list data นะครับ แล้วก็เรียกนะครับ แบบ inline แบบนี้ครับ เรียกโดยตรงเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือ disaster type นะครับ model นะครับ ก็คืออันนี้เป็นเป็นชื่อโมเดลนะฮะ แล้วก็เรียกคำสั่ง find all เลยนะครับ แล้วก็โดย เรียงลำดับนะครับ เอา ได disaster นะฮะ type นะครับ มาเรียงลำดับนะครับ โอเคนะครับ การเก็บข้อมูลก็คือเก็บ ข้อมูลจาก field ไอ ดี นะครับ แล้วก็การแสดงผลก็คือเอา disaster type นะครับ มาแสดงผลเป็นเป็นรายการนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ชื่อ field นะครับ อันนี้ก็ชื่อ field ที่ value นะครับ อันนี้ชื่อ field ที่แสดงผล อันนี้ชื่อ field ที่เก็บข้อมูลนะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือลักษณะของ inline drop down list ที่ผมผมเรียกนะฮะ โอเคนะครับ เป็น drop down list ที่เรากำหนดตรง ฟอร์มเลยนะครับกำหนดตรงฟอร์มเลยนะครับ นี่ก็จะทำให้เราเขียนโค้ดได้น้อยลงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องมากำหนด คำสั่งในการ ค้นหานะครับ ค้นหาตัวประเภทนะครับใน controller นะครับ เราต้องไม่ไม่ต้องกำหนดตรงนั้นนะครับ เพียงแค่ เรียกจาก view เลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ นี่ก็เป็นทิปเล็กๆน้อยๆนะครับ เพิ่มเติมให้ ให้เราสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับ โอเคครับ